พี่น้องว่ามันหยัง พี่น้องว่ามันหยังเนี่ย
เนี่ย
อุ้ยมันเถ่าไหม
ฮะ
มันเถ่าดูมึงดู พุ่นน่ะ มึงดูว่ามันคอไข่ไก่เหรอลวด
เออ
พุ่นน่ะ
จะบอกตัว
อุ้ยมึงมันเถ่าดู เฮ้ย โอ้ยมันเถ่ามันเถ่าก็เอา โอ้ยเพีย ว้าย มาดพุ่นน่ะว้าย เอาดูเอาดูเอาดู ดูดูดูเพิ่นสิมางานของ
นี่มันโอ้ยครับนะ
เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บ โอ้ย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  หาดอกคำก็ได้อยู่ โอ้ยอ่อนๆอยู่เนี่ย พุ่นน่ะ อืมมันเถ่ากับพังกัน อีกแล้วเห็นอีกแล้ว นี่นี่นี่ อืมอืม ว่าแม่นเห็ดตะปูที่พี่น้องว่าแม่นเห็ดตะปูเห็ดเพาะสัดสัดเห็ดเพาะสัดสัดมันบ่แม่นเห็ดตะปู
แก่แล้ว
อืมปานไข่กัน อันอีหยังไข่เลี้ยน เอ้ยมันเถ่ากับพ้องกัน
เป็นไม่เหงาอ่อยเห็นไหม
ว่ามันไหนบักบก อืม ป้าจากมันลักออกแต่ย้ำเหิงมึงดู โอ้นี่มันสิเกิดอีกเพราะว่ามันได้เน่า นี่ไข่หนึ่งใหม่ๆอยู่นี่ งามคัก สองไข่ อ้าคันจุ่มนี่บ่เถ่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมันเถ่าหมดตัวเอาเป็นเชี่ยต่อไป เฮ็ดจังไดบัดนี้ค่อยสิเก็บเห็ดบัดนี้เว้ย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  เฮ้ยมึงเนี่ย มึงดูปุ่นน่ะ มึงดู ปุ่นน่ะไข่ไก่ชัดๆเฮ้ยไข่ไก่ชัดๆนี่นะพี่น้อง น่ะ เฮ้ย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  อืม นี่ นั่นนั่นนั่นอีกไข่หนึ่ง เนี่ย เนี่ย เนี่ยอีกอ่ะ
อืม
อืม
เกี่ยวกับทั้งอื่นทั้งหลาย
ป๊าดพี่น้องเอ้ย มึงรู้แม่นหมดแม่นหมดเพี้ยเพี้ย เพี้ย หืม หืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม นะ ฝนตกเพิ่นเกี้ยงเฮ็ดหัวขลุนขี้ลินอยู่ เฮ้ย เฮ้ยย่า หืมหืม โอ้ยยุงก็กัดหินก็เจาะ โอ้ยเบิ่งดอกอ่อนๆอยู่เบิ่งดูน่ะ ขาวจันพรอยู่พาดไข่ เพี้ยไข่นึงอ่ะ โอ้ยพูดอ่ะ ฮึฮึเพี้ย ปาด เฮ้ย มึงนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเบิ่งดูพี่น้องมึงไข่มันเต็มเตเต็มตาแล้วพูน่ะ ได้แก้วอยู่พี่น้องได้ตื้มกันอีกแล้วประมาณสามขีดนี่ละจ้านี่ เฮ้ย โศกขีตาอีหลีเด้